ใช้ไปเลยโอ้ นี่อะไรอ่ะ นี่อะไร
แตกเหรอ
อันนี้อะไร ไม่รู้อ่ะ ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้น้ำมะเขือด้วย
หืม
ตัวนี้ไม่ได้ใช้น้ำมะเขือไงอันนี้ก็ อะไรอ่ะ
น้ำมันรั่วเหรอ
เหนียวมากเลย
อุ้ย
ใส่น้ำมันก่อนเทใช่ไหม
เขาเติมน้ำมันไปยัง เราใส่อันนี้บ้างได้ไหมอะ เราเอากล้องออกแล้วใส่โทรศัพท์ได้ไหม อยู่น้ำมองพี่เท่
ไปเกดิ
ฮะ
ไปเกดิ
ฮะ
ไปเกดิ
ไม่เราไม่อยากกินน้ำเปล่า อยากกินเป๊ปซี่อ่ะ
ไปซื้อเกดิ อันนี้ปักแล้วก็ไปช้อนนะครับ ก็ดู สวย
แล้ว นี่สินค้าก็ใช้งานได้ปกตินะคะ อันนี้ลูกค้าส่งคืนมาเพราะอะไร มีอะไรหยดไหมพี่เท่
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอะไรรั่ว ใช้งานได้ปกติแล้วก็ ช่างบอกว่าลูกค้าไม่ได้เติมน้ำมันเครื่องด้วยนะคะเมื่อกี้
ไม่ไม่มีไม่ได้ใส่น้ำมะเขือนะรุ่นนี้
อืม
ไม่รู้ลูกค้าไปใส่อะไรเต็มเลย
อืม